ความเห็น
นี่นะคะ เราจะป้อนนมน้องกระเลนแล้ว
ประเดิมจากเราท่านนายกระบุ เข้าใช้
น้องกระเลนตัวนี้ชื่อว่า
เห็น
นี่ตัวน้องเนี่ยตัวซนที่สุดเลย
ขณะที่ในส่วนของวัคซีนทางเลือกที่บอกไปนะครับ
<laughs> ทองหยอด ทองหยอดเขาจะไม่มีจีบตรงนี้เห็นไหม
มติชนเขานำเสนอข้อมูลในส่วนของกระทรวง
เธอซนมากอะเธออยู่ไม่สุขอะ
เรื่อง
ซนหรือหิวอะนี่เราให้ดูก่อน
ในส่วนของคน อากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโชค
ดูลายของเธอกำลังขึ้นชัดๆเธอหันหน้ามาชัดๆสิ
รองเลขาธิการวิทยาลัยจุฬาภรณ์บอกครับว่า
นาง <laughs> นางขา อื
วัคซีนซิโนฟาร์ม
ม หอมทีก่อน
นี้
ด้วยความซนเนี่ยอยากรู้อะ
มีความต้องการสูงมากที่ราชวิทยาลัยจะนำเข้ามา
เอาดีแล้วลูกดีแล้วอะแม่แม่จะให้กินแล้วนะ
กระทรวงธานี จังหวัด และวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ทำให้เรียบร้อยลูก
เคยช่วยฉีดวัคซีนให้บุคลากรทางการศึกษามาแล้วในเบื้องต้น
อืม
และเคยคุยกันไว้ว่า
ดู
ถ้าอบจ.ปทุม
ตายเลยลูกอะ
ให้ทำหนังสือมาเพื่อจะขอสนับสนุนวัคซีนทางเลือกของเรา
อย่าเก่งดิลูก <laughs> เอาอย่างนี้ครับ
โดยให้ปทุมธานีก่อนเพื่อเป็นต้นแบบ
วางตักแม่แล้วกินดีๆ
ให้จังหวัดอื่นดูว่ามันจะทำอย่างไรเอกสารจะต้องเป็นอย่างไรลงทุนกันอย่างไรได้วัคซีนอย่างไรจะเข้าถึงวัคซีนกันอย่างไร
เอาเอาอยากถืออยากถือต้องช่วยกัน ตายแม่คุณเอ้ยเอาเอาแม่ช่วยแม่ช่วย
ทั้งนี้ทั้งนั้นเบื้องต้น ท่านรองเลรองรองเลขาของราชวิทยาลัยท่านบอกเนี่ยนะครับว่าได้คุยกับทางคุณคำรณวิทย์
ไง
ธูปกระจ่างนายกอบจ.
ถ้าคนละส่วนกันเนาะหิวตนก็วนวาย
ปทุมธานีไว้แล้ว จังหวัดที่มีความพร้อมและมีประสบการณ์
อาจจะได้ฉี่ก่อนเอาละ พอละ พอละ พอก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวต่อใหม่ เดี๋ยวต่อใหม่ อ่า ต่อไปอันนี้ก็คือพี่ทองหยิบนะ พี่ทองหยิบเขาจะมีจีบอยู่ข้างหลังนี่ชัดๆหน่อย
เรื่องการดำเนินการในเรื่องต่างๆด้วย นั่นแปลว่าในส่วนของภาครัฐ
<laughs> เธอสนมากเพราะว่าเธอหิว
รอสบคเขา แต่ขณะเดียวกัน
อืมเอาลูกอ่ะเอาลูกอ่ะ
ในส่วนของปทุมธานีกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ถ้าฟังอย่างนี้ก็แปลว่าจะดำเนินการคู่ขนานกันไปใช่ไหมน้องใบ
อืมอืมอืม
ทางนายกอบจ.
เธอก็จะจับเลย
ปทุมพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างท่านว่ายังไง
เห็นไหมล่ะ
ท่านบอกว่าทางราชวิทยาลัยจุฬา
โอ้ลูก นี่ไม่ต้องบีบนะ เธอไล่ดูดเองได้นะคะ
ทางเลือกอบจ.พร้อมจะเสียเงินที่จะได้ฉีดวัคซีน
ทองหยิบทองหยอดนี่แหละดีแล้วเพราะเธอเป็นผู้หญิง
สาธารณสุข
โอเค เห็นไหม จับได้เก่งมากอ่ะ เธอต้องใช้สองมือนี้จับอาหารกินเองต่อไป เอาทอง <laughs> เวียนกันเวียนกันเอามา เออ ทองหยอดมาลูก จับต้องให้ ต้องเหมือนจับแย่ เหมือนเราจับแบบทรมานสัตว์เนาะ แต่ไม่ใช่นะ เธอต้องเอาให้อยู่อ่ะ เธอลื่นปื๊ด เธอดิ้น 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 เดี๋ยวสิลูก เดี๋ยวสิลูก เธอดิ้น เห็นไหม เธอก็จะจับปั๊บ เอาให้อยู่หมัดเลย
วัคซีนหลักคือหกหมื่นโดสขั้นต้นถูกไหมฮะก็รู้สึกว่าไม่พอ
เห็นไหมคะ
ก็เลยจะสั่งซิโนฟาร์มเข้ามาอย่างน้อยเนี่ยห้าแสนโดสนั่นก็ถึงหนึ่งล้านโดส
มือเธอก็เหมือนเด็กอะคอยจับขวดนมไฟฟ้า อันนี้แหละ
เพราะว่าจำนวนประชาชน
ไอ้หลอดนี่แหละ
ธานีถ้ารวมประชากร
คือสิ่งที่เธอต้องการอบอุ่นที่สุดคือนมแม่
แต่ถ้าฉีดได้ห้าแสน
โอเค เธอรู้แล้วหลอดนี้คือ
และดูเหมือนว่าจังหวัดต่างๆที่เป็นท้องถิ่นจะ
อ่า ภาชนะ <laughs> ชิ้นหนึ่งที่ทำให้เธออบอุ่นและอิ่ม
ใช่ค่ะคือพลตำรวจ
โอเค เห็นไหมคะ นี่ เนาะ